ดูเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนกันบ้างนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะจำเหตุการณ์นี้กันได้นะคะ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาบอกว่ามีบอลลูนของจีนนะไปลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาในหลายๆรัฐด้วยกันนะคะ และนั่นเป็นการสอดแนมสหรัฐอเมริกาจนภายหลังก็คือมีการยิงบอลลูนตกลงมาเอาซากของบอลลูนเนี่ยไปตรวจสอบนะคะ เรื่องนี้ล่าสุดทางเพนทากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วหลังจากที่ตรวจสอบมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาพบว่าบอลลูนของจีนเนี่ยไม่ได้มีการสอดแนมหรือไม่ได้มีการเก็บข้อมูลใดๆของสหรัฐอเมริการะหว่างที่มีการลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐนะคะ มาดูกันลองไล่เลียงไทม์ไลน์กันให้ได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเชื่อว่าหลายคนน่าจะจำกันได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะมีบอลลูนของจีนเนี่ยนะคะที่พบว่ามันลอยข้ามแปซิฟิกนะคะแล้วก็เข้ามาที่ผ่านไอดาโฮของสหรัฐผ่านมาที่มอนทานา มอนทานานี่เป็นจุดที่สหรัฐอเมริกากังวลมากๆนะคะเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถามว่าทำไมถึงกังวลเพราะ จุดนี้เนี่ยในรัฐนี้นะคะมันมีฐานทัพหนึ่งของสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่และนั่นเป็นฐานทัพสำคัญที่มีการจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะตรงนั้นสหรัฐกังวลหนักมากๆเลยจะชูดลงมาไหมจะยิงมันลงมาสอยให้มันร่วงเลยไหมนะคะปรากฏตัดสินใจไม่สอยให้ร่วงเพราะกลัวว่าซากของบอลลูนหรือว่าเศษปรักหักพังต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลอันตรายต่อคนที่อยู่เบื้องล่างก็เลยตัดสินใจอ่ะปล่อยไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรกับบอลลูนลูกนี้แต่เชื่อแน่ๆว่านี่คือบอลลูนสอดแนมของประเทศจีนนะคะก็ปล่อยไปสักพักสองกุมภาพันธ์สามกุมภาพันธ์มันก็ลอยมาทางฝั่งตะวันออกอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันสุดท้ายก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะมันลอยออกไปในรัฐเซาท์แคโรไลนานะคะแล้วก็ออกมหาสมุทรแอตแลนติกไปจุดนี้เองที่สหรัฐอเมริกาตัดสินใจสอยบอลลูนลูกนี้ร่วงลงมานะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปจัดเก็บรวบรวมซากของบอลลูนมาทำการตรวจสอบจนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะล่าสุดทางเพนทากอนของสหรัฐอเมริกาออกมาระบุยืนยันชัดเจนนะคะว่าผลจากการตรวจสอบเศษอุปกรณ์ต่างๆของบอลลูนลูกนี้ไม่พบว่าบอลลูนของจีนลูกนี้นะคะได้มีการเก็บข้อมูลสหรัฐอเมริกาใดๆเลยนะคะระหว่างที่มีการลอยผ่านสหรัฐอเมริกาซึ่งจีนเองก็บอกว่ามันไม่ใช่บอลลูนสอดแนมมันเป็นบอลลูนตรวจสอบสภาพภูมิอากาศที่ถูกอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงถูกพายุถูกลมต่างๆเนี่ยพัดแล้วก็ลอยเข้ามาเหนือดินแดนของสหรัฐอเมริกาก็เท่านั้นเองนะคะ โดยทางพลจัตวาแพทไรเดอร์โฆษกของเพนทากอนนะคะก็ออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะตามเวลาท้องถิ่นบอกว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นซากบอลลูนจีนที่ลอยเข้าสหรัฐเมื่อช่วงหลายเดือนก่อนบอกว่าเรารู้ว่าบอลลูนดังกล่าวเนี่ยมีขีดความสามารถในการเก็บรวบรวมข่าวกรองแต่จากการประเมินของเราขณะนี้ก็คือบอลลูนของจีนที่ลอยเข้ามาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะไม่ได้มีการเก็บข้อมูลใดๆของสหรัฐระหว่างที่ลอยเหนือน่านฟ้าของสหรัฐเลย พลจัตวาไรเดอร์บอกด้วยว่าความพยายามของสหรัฐในการป้องกันการเก็บรวบรวมข่าวกรอง มีส่วนทำให้ข้อมูลบอลลูนดังกล่าวเนี่ยล้มเหลวในการเก็บข่าวกรองที่มีความอ่อนไหว อย่างไรก็ตามพลจัตวาไรเดอร์ไม่ได้มีการยืนยันรายงานข่าวใน The Wall Street Journal นะคะที่ว่าพบอุปกรณ์ที่ผลิตในสหรัฐเป็นส่วนประกอบของบอลลูนจีนนี้ด้วย บอกเพียงแค่ว่าโดรนของจีนในอดีตก็เคยใช้ชิ้นส่วนจากสหรัฐที่มันก็มีจำหน่ายอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้ว ด้านเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐหลายคนอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐทำหลายอย่างเลยในการตรวจสอบว่าข่าวกรองใดบ้างที่คาดว่าบอลลูนจีนอาจจะเก็บข้อมูลไปด้วยการวิเคราะห์ตรวจสอบซากบอลลูนจีนที่สหรัฐเก็บรวบรวมมาหลังจากที่ยิงตกโดยหน่วยข่าวกรองสหรัฐเนี่ยหลายหน่วยงานเลยนะคะช่วยกันร่วมตรวจสอบตรงนี้โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอย่างที่รายงานไปว่าบอลลูนของจีนมันก็ลอยอยู่ใน พรมแดนของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ลอยอยู่แบบนี้เนี่ยเป็นระยะเวลาสักสัปดาห์เลยทีเดียวก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจยิงตกตอนที่มันออกนอกดินแดนของสหรัฐเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกไปแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยตอนที่มีการยิงตกมาแรกๆเลยเนี่ย เจ้าหน้าที่สหรัฐบอกว่าบอลลูนลูกนี้มีเสาอากาศหลายอันรวมทั้งเสาอากาศที่สามารถรวบรวมและระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของการสื่อสารได้ด้วยมันมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่พอที่จะผลิตพลังงานที่จำเป็นสำหรับใช้งานเซ็นเซอร์รวบรวมข่าวกรองแบบ active หลายตัวแล้วก็เมื่อเอ่อเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นนะคะตอนที่มีบอลลูนของจีนผลัด ลอยเข้าสู่สหรัฐก็ส่งผลให้บลิงเคนเนี่ยตอนนั้นก็คือต้องยกเลิกต้องเลื่อนการเดินทางเยือนประเทศจีนออกไปแบบไม่มีกำหนดเลยนะคะตอนแรกเนี่ยจะเดินทางเยือนอยู่แล้วมีเหตุการณ์นี้เข้ามาก็เลยต้องเลื่อนออกไปแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นภาพที่เพิ่งจะมีการพบกันเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะเรื่องนั้นเองก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนในช่วงเวลาที่บอลลูนลอยผ่านเหนือน่านฟ้าสหรัฐเนี่ยมันตกต่ำมันย่ำแย่มันร้าวรานร้าวฉานอย่างมากเลยทีเดียวทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของบอลลูนของจีนแล้วมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ค่อนข้างน่าสนใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่งจะออกมาเปิดเผยบอกว่าไม่พบหลักฐานว่าไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า นั้นถูกสร้างขึ้นในห้องแลบของรัฐบาลจีนในเมืองอู่ฮั่นด้วยเอกสารนี้ถูกเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วโดยเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐบอกว่าไม่มีข้อมูลที่สนับสนุนของการกล่าวอ้างของนักวิทยาศาสตร์ในห้องแลบที่มีรายงานว่านักวิทย์ในห้องแลบนั้นเนี่ย มีการตัดต่อยีนไวรัสโคโรนาที่คล้ายกับโรคโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ก็มีการเก็บตัวอย่างข้อมูลต่างๆนานามากมายและล่าสุดข่าวกรองสหรัฐก็เปิดเผยว่ามันไม่ได้มีหลักฐานใดๆอย่างที่กล่าวอ้างเลยว่า ไวรัสนี้สร้างขึ้นจากห้องแลบในอู่ฮั่นไม่ได้มีการปล่อยออกมาจากห้องแลบที่อู่ฮั่นนะคะอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาที่ระบุออกมาทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจีนหลายต่อหลายเรื่องในเวลานี้นะคะมีการวิเคราะห์กันเอาไว้แบบนี้เหมือนกันนะคะว่า นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเนี่ยกำลังจะมีการเดินทางเยือนประเทศจีนด้วยนะคะเพิ่งจะออกมาเปิดเผยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองว่าได้รับคำเชิญจากผู้นำของจีนให้เดินทางเยือนที่กรุงปักกิ่งเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยทำให้คนจับตาดูว่าเอ๊ะการเยือนของผู้นำอิสราเอลอาจจะมีผลด้วยหรือเปล่ากับการที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมากลับลำหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีนซึ่งไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองเคยกล่าวหาจีนก่อนหน้านี้เลยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ และคุณจะไม่พลาดในการติดตามทุกรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ